หากคุณกำลังมองหาเว็บเล่นเกมที่ทันสมัย ปลอดภัยและมั่นคงที่สุด เว็บตรงเว็บแท้ลิขสิทธิ์จากประเทศอังกฤษต้องที่นี่เท่านั้น พี จี Soft Gaming ค่ายเกมอันดับหนึ่งของเอเชีย ด้วยรางวัลการันตีค่ายเกมยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง จาก The Game Award สุดยอดเกมแอนิเมชันในรูปแบบ สาม มิติ แตกง่ายและแตกหนักที่สุด รองรับทั้งระบบ iOS และ Android เล่นได้ทั้ง mobile และ พี ซี พร้อมทั้งระบบแนะนำเพื่อน รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท ไม่อั้นถอนไม่จำกัด แนะนำเพื่อนรับโบนัสทันที สมัครได้แล้ววันนี้ที่นี่เท่านั้น